สวัสดีครับ ผมอำพล ทองเมืองหลวง ช่างภาพข่าวกีฬาประเทศไทยครับ วันนี้ผมจะพามาดูงานเสื้อบอล ที่จัดใหญ่มากเป็น Football Shirt Festival เนี่ย เจ๋งเลยครับ และนี่จะเป็นแบบเขาจะแยกไปเลยนะว่าจะเป็นเสื้อ rare item ของทีมชาติจะเป็นยุคเก่าๆ รุ่นเก่ามากเลย รุ่นเดอะเลย ก็จะเห็นว่าจะมีหลายๆยุครวมกันนะ จะเป็นเสื้อทีมชาติหมดเลย น่าจะเป็น match worn ด้วยนะ ถ้าเกิดผิดก็ขออภัยครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่า มันจะเป็นแบบยุค Dream Team ยุคยอดฮิตหรือยุคที่เราไม่เคยเห็นแล้วอันนี้ก็จะเป็นเอเชียนเกมที่เราชนะเกาหลีใต้ผมจำแม่นเลยเป็นเสื้อของโค้ชโชคทวี แต่พอมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อทีมชาตินะ ในระดับอินเตอร์ ก็มาดูในงานกันครับ คนเยอะมาก เรียกว่ากระแสตอบรับดีจริงๆ ก็หลังจากนี้เราจะไปดูเสื้อบอลไทยนะ เสื้อบอลไทย rare item ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ว่าจะเป็นรุ่นไหนปีไหนราคาเท่าไหร่ ไปชมกันเลยครับ
สองคอกลม
อันนี้คอกลม4,000ครับ
อ๋อ
เลขแรก
คืออันนี้มันหายากเหรอ
เล็กแรกใช้เล็กแรก
เลขแรกแล้วก็
เล็กแรกเล็กเดียว
คือจริงๆใครทำหลังรีซอร์นี่คือมั่วเลยนะเพราะรีซอร์ไม่มีเพราะรีซอร์มาเลขสอง
อ่า
อันนี้เล็กแรก
นี่คือธีรศิลป์เล็กแรกเหรอ
ใช่เล็กแรก
คือไม่ใช่ทีสินเลขแรกอย่างนั้นพี่คือต้องแยกชนิดเสื้อก่อนว่าเสื้อตัวเนี้ยคือเป็นเลขแรกเสื้อตัวเนี้ยคือเลขสอง
อ่า
อ่า
คอกลมเนี่ยสำหรับนักฟุตบอลเลขสอง
อ่า
เพราะว่า
แต่คนเล็กและคนที่อยู่เลขแรกก็คือได้เหมือนกัน
ล็อตหมด
อืม
ครับ พี่สังเกตได้รีซอร์ไม่เคยใส่คอกลม
มาเล็กสอง
ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
แชมป์
แชมป์ดิแชมป์
ไงขึ้นมา
นี่ไงพี่
3 ปีตามแชมป์
อาดิดาสแชมป์2 ปีเลย
นี่ไงตัวนี้แชมป์ในบ้านใส่ในบ้านสองแมตช์เจอแบงคอกกับโอสถในบ้าน
ใช่
ไอ้เชี่ย ตัวนี้กูมีเว้ยแต่โดนน้ำท่วมปีน้ำท่วมอ่ะ
เออเนี่ยตัวเนี้ยผมก็มี
ตัวนี้กูมีกูซื้อมา 600 เอง
ผมมามีตัวนี้
ไอ้เหี้ย7,500เลยวะ
ผมมามีตัวนี้
ไซส์กูจะเท่าไหร่วะเนี่ย
อันนี้ไหนเป็นหมื่นเลยเหรอพี่
ใช่เพราะคอปกหาไม่ได้
เป็นหมื่นเนี่ย
ใช่เพราะว่าตอนที่มาขายก็ขายคอกลมแล้ว
สุด
เออ
โหดว่ะ
ใช่เพราะตอนนั้นอาดิดาสยังผ้ลิต
ไอ้เย ยตองใส่ป่ะ
ไม่ใช่ match worn ไม่ใช่
ประตูอะ
อันนี้ไม่ใช่
match worn แต่ว่ารุ่นเนี้ยมันเป็นเล่นรุ่นที่แบบเล่นเงินแพงที่สุดของเมืองทอง
match worn ทำเหมือน ทำไมอ่ะ
คอปกคอปก
มันหายากมันเป็นขอปกสีดำคือปกติปกที่มันมีขายจะเป็นปกแดงปกขาวปกดำมันไม่มีขาย
อันนี้คือมันทำมาผิดเหรอ
ไม่ได้ทำมาผิด
เสื้อโก
เสื้อประตูไอตอมเป็นคนเดียวที่ใส่ประตูสีดำ
อ๋อ
มันเลยแพง เฮ้ยแบงคอกมีนะแบงคอกกับทีมเก่าคุณนะ
ผมมีแล้วปีนี้ผมก็มีเนี่ย
เฮ้ย
เท่าไหร่เนี่ย โอ้ย 3,500เลยเหรอวะไอ้เหี้ยเอามาขายบ้างดีกว่าไอ้สัส
ห้า มีเบอร์ชื่อมีเบอร์ชื่อ
กูมาขายบ้างดีกว่า
สภาพสวย
เช่าแผงเท่าไหร่
ยะลายะ
สองล็อกพี่ได้สองล็อก1,400ถ้าล็อก
เท่าไหร่นะ
1,400ถ้าล็อกเดียวมัน700
ไอ้เหี้ยถูกยังวะ
หูโลโก้ปักอีกต่างหาก ยังแล
สกินไต้หวัน
โทรหาพี่เคนดี ไอจีพี่เคน